สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้นะคะเปิ้ลมากับขนมปังกระเทียมนะคะหอมอร่อยน่าทานมากๆค่ะวิธีทำไม่ยากเลยนะคะแต่ก่อนจะไปชมวิธีทำนะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยนะคะ ใส่นมลงในอ่างผสมค่ะ น้ำ เกลือ น้ำตาลทราย ผสมให้เกลือและน้ำตาลทรายละลายดีค่ะ ยีสต์ค่ะ แป้งทำขนมปังค่ะ ผสมหรือนวดจนหมดผงแป้งนะคะ สามารถใช้เครื่องนวดแป้งในการนวดแป้งได้ค่ะ แป้งแฉะเล็กน้อยนะคะแป้งรวมตัวกันเป็นก้อนดีแล้วนะคะเราจะใส่เนยนะคะหลังจากใส่เนยไปแล้วนะคะแป้งจะแฉะขึ้นนะคะเป็นเรื่องปกตินะคะนวดให้เนยซึมเข้าแป้งก่อนนะคะอย่าเพิ่งรีบเติมแป้งนะคะนวดไปสักพักนะคะแป้งจะหายแฉะและเนียนดีค่ะ ตอนนี้นะคะมันนวดจนเขาร่อนออกจากโถดีแล้วนะคะแล้วก็เนียนนุ่มมือดีแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพักแป้งนะคะระยะเวลาพักแป้งนะคะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะอยู่ที่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะทั้งนี้นะคะอากาศร้อนอาจจะใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะอากาศเย็นอาจจะใช้เวลามากกว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะดูให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะใช้ได้ค่ะพักแป้งค่ะตอนนี้ก็พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ แบ่งแป้งนะคะเป็นแปดก้อนนะคะก้อนละประมาณห้าสิบเจ็ดกรัมนะคะ เมื่อเราแบ่งแป้งครบหมดแล้วนะคะเราจะไล่ลมนะคะแล้วก็คลึงกลมค่ะพักเอาไว้ เมื่อเราคลึงกลมครบหมดแล้วนะคะทั้งแปดก้อนนะคะจากนั้นนะคะเราจะคลุมผ้านะคะพักเอาไว้ให้กลูเตนคลายตัวนะคะ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะก่อนรีดขึ้นรูปค่ะพักแป้งค่ะตอนนี้ก็พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะในชามนะคะคือพาเมซานชีสนะคะถ้าติดนะคะโรยแป้งบางๆนะคะกันติดเล็กหนึ่ง รีดเล็กน้อยค่ะ กว้างสักประมาณสิบเซนก็ได้นะคะประมาณ ประมาณนี้อ่าใกล้เคียงกับที่ตัดแป้งนะคะนี่สิบเซนประมาณนี้นะคะจากนั้นนะคะก็เอาแปรงนะคะจุ่มน้ำนะคะบางๆทาด้านบนค่ะ เอาด้านที่ทาน้ำนะคะคลุกไปกับชีสพาเมซานนะคะแล้วหยิบขึ้นค่ะ นะคะทาน้ำเพื่อให้ชีสเขาติดนะคะเราโรยได้นะคะโรยเพิ่มได้ จะได้ประมาณนี้นะคะจากนั้นวางเรียงบนถาดอบค่ะตอนนี้นะคะก็ขึ้นรูปเสร็จหมดแล้วนะคะทั้งแปดชิ้นนะคะจากนั้นนะคะเราจะพักแป้งประมาณสิบนาทีนะคะเมื่อพักแป้งครบเวลานะคะเอานิ้วจุ่มชีสหรือแป้งก็ได้นะคะแป้งจะได้ไม่ติดมา เจาะตรงกลางค่ะ แบบนี้นะคะ เมื่อเจาะรูเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราจะพักให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะ ระยะเวลาพักแป้งอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ พักแป้งค่ะ ระหว่างที่เราพักแป้งนะคะ เราจะมาทำเนยกระเทียมนะคะเปิ้ลเอาเนยนิ่มนะคะ ใส่ในถุงบีบเลย จากนั้นนะคะตามด้วยผงกระเทียมค่ะ เกลือค่ะ ออริกาโนหรือไทม์นะคะ หรือพาสลีย์แห้งก็ได้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ จากนั้นนะคะเปิ้ลจะผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เมื่อผสมเสร็จแล้วนะคะ พักเอาไว้ค่ะ ตอนนี้นะคะก็พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เตาอบวอร์มเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนนำเข้าอบนะคะ เปิ้ลจะบีบเนยกระเทียมที่เราทำเอาไว้นะคะ ด้านบนของขนมปังนะคะ จากนั้นนะคะนำขนมปังเข้าอบได้เลยค่ะ
สามารถสนับสนุนการทำวิดีโอของเราได้นะคะ ด้วยการกดปุ่ม YouTube Super Thanks นะคะ หรือกดส่งดาวใน Facebook ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขนมปังอบสุกออกมาแล้วนะคะ สีสวยน่าทานมากๆเลยนะคะ ความนุ่มนะคะ ก็นุ่มมากๆเลยนะคะ และวิธีทำก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ